มัสการ ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ วันนี้ กับผมอาตมาพระธิการมงคล เขมธรรมโมเจ้าวาดวัดป่านิคมสามัคคีธรรม ตำบลลังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะเราก็ มา ที่วัดป่าสัทธาธรรมนะ ตำบลเมืองนาด อำเภอขามสแกแสง จังหวัด นครราชสีมา วันนี้เรามาติดตามดูผลงานของการ ทำธนาคารน้ำใต้ดินทั้งระบบ ปิดแล้วก็ระบบเปิดของวัดป่าสัทธาธรรมของเรานะเพื่อที่จะ ได้เป็น ที่รับรองน้ำ เพราะในวัดป่าสัทธาธรรมเนี่ย หรือว่าอำเภอขามสแกแสงเนี่ยมีปัญหาเรื่อง น้ำเค็มนะน้ำบาดาลจะเค็มมากดังนั้นก็ทางวัดก็มีปัญหาเรื่องการใช้น้ำ ดังนั้นก็เลยได้ปรึกษานะกับผมและอาตมานะพระธิการมงคลเนี่ยที่ไปดูงานของ ท่านอาจารย์โกวิทนะที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องการทำธนาคารน้ำเนี่ยนะ แล้วก็ กลับมาทำที่วัดของตัวเองเป็นระบบปิดนะทำทั่ววัดเลยแล้วคราวนี้ก็เลย ท่านหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็เลยไปปรึกษา นะในเรื่องนี้ว่าเราจะทำกันยังไงดีนะที่จะแก้ไขปัญหาน้ำนั้นอาตมามาวันนี้ก็เลยมาดูผลงานจากที่เรามาขุดน้ำทำธนาคารน้ำทั้งระบบปิดแล้วก็ระบบเปิด อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือพระอุโบสถ ที่จะฉลองกันใน ปี 2563 นะในเดือนธันวาดังนั้นวัดเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องน้ำอยู่ดังนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยต้องการที่จะหาน้ำเพื่อที่จะจัดงานฉลองอุโบสถนะในเดือนธันวาที่จะถึงเนี่ยดังนั้นกับผมและอาตมาก็เลย ได้มีส่วนร่วมที่จะได้สร้างบารมีในตรงนี้ก็เลยคิดว่าการทำระบบน้ำเนี่ยจะเป็นการแค่แก้ไขปัญหาในระยะยาวนะดังนั้น ในวัดเนี่ย ก็จะมีการผันน้ำทั้งหมดนะผันน้ำทั้งหมดอย่างเช่น รอบๆอุโบสถเนี่ยจะมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่ทางนี้ ทางนี้นะทางนี้จะเป็นร่องน้ำนะที่เราทำเอาไว้เพื่อที่จะ ให้น้ำเนี่ยผันไปยังจุดรับน้ำของเราซึ่งเป็นระบบปิดนะเดี๋ยวต่อไป นะเดี๋ยวต่อไปเรามาดู ระบบปิดของเรานะระบบปิดของเราทางด้านนู้นนะ ตามมาได้เลยนะครับ นะครับ ชายหลังคาจากน้ำทุกที่นะครับเราจะทำนู่นครับเห็นไหมครับนู่นทางด้านนู้นจะมีท่อ PVC เนี่ยแล้วก็ใส่3ทางขึ้นตรงรอบๆพระอุโบสถเนี่ย รอบๆโบสถ์รอบๆอุโบสถเนี่ยจะมีที่รับน้ำทั้งหมดเลย นะเป็นธนาคารน้ำระบบปิดเพื่อที่จะช่วยระบบเปิดภายในวัดดังนั้นถ้าตรงนั้นเต็มปุ๊บเราก็ทำเป็นร่องยาวข้างโบสถ์มา แล้วเราก็มายังสระของเรานะตรงนี้จะเป็นระบบเปิดที่เราขุดกันนะครับทางด้านนี้แล้วคราวนี้ในการทำธนาคารน้ำนะครับระบบปิดเนี่ย เราก็ จะทำหลุมรับน้ำ อันนี้นะครับ นี่คือหลุมรับน้ำหรือธนาคารน้ำระบบปิด แต่ตัวนี้เป็นหลุมใหญ่มากครับก็มีขนาดความกว้างของหลุมเนี่ย3 เมตรนะครับความลึกนี่ประมาณ 4-5 เมตรแล้วก็ความยาวเนี่ย6 เมตรดังนั้นตรงนี้จะเป็นหลุมรับน้ำที่มีขนาดใหญ่มากน้ำทั้งหมดในวัดเนี่ยที่ไหลมาเนี่ยจะมาลงหลุมนี้ เมื่อล้นหลุมนี้นะครับถึงยังจะ ผ่านเข้าทางท่อ ผ่านเข้ามายังท่อ แล้วก็ไปลงระบบน้ำเราแบบเปิดอีกต่อไปอีกขั้นหนึ่งดังนั้นในวันนี้เราก็เลยมาพามาติดตามดูว่าเราเนี่ยมีการจัดการระบบน้ำยังไงอันนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือระบบปิดก่อนที่จะลงสระของเราเพื่อช่วยในการที่จะเอาน้ำลงสู่ดินแล้วก็เป็นการช่วยให้น้ำในดินเนี่ยเป็นน้ำชั้นผิวดินเนี่ยหายจากความเค็มเพราะเราจะเอาน้ำที่ไม่เค็มเนี่ยไปแทนที่น้ำเค็ม แล้วความเค็มก็จะค่อยน้อยลงน้อยลงน้อยลงต่อไป ในวัดป่าสัทธาธรรมเนี่ยก็จะมีน้ำที่ ไม่เค็มนะครับก็จะได้ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับต่อไปเราเดี๋ยวตามมานะครับมาดู น้ำระบบเปิดนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่คือหลุม นี่คือสระไม่ใช่หลุมนี่คือสระธนาคารน้ำระบบเปิดของเรานะครับที่วัดป่าสัทธาธรรมเห็นไหมครับ ถ้าทุกคนดูน้ำเนี่ยน้ำในเนี้ยจะเป็นสีฟ้ามรกตเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีฟ้ามรกตเนี่ย เกิดจากการที่น้ำเนี่ยน้ำจืดเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นหินอุ้มน้ำ ด้านล่างนะครับน้ำจืดจะอยู่ที่ชั้นหินอุ้มน้ำเราเนี่ยจะขุดเปิดชั้นหน้าดินเอาดินเหนียวออกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 เมตรดินเหนียวแล้วจากนั้นเราก็เอารถแบคโคเนี่ยรถขุดเนี่ย ลงไปชั้นล่างแล้วไปขุด สะดือน้ำให้ผ่านจนถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าทำสระใดเนี่ย สระที่เป็นสระเปิดแบบระบบเปิดเนี่ยถ้า ไม่สามารถเจาะถึงชั้นหินอุ้มน้ำให้แตกได้เนี่ย น้ำในสระจะไม่เป็นสีฟ้ามรกตแบบนี้ จะไม่มีความสวยงามแบบนี้ ดังนั้นในวันนี้นี่เราก็จะมาทดสอบชิมด้วยว่าน้ำที่นี่เค็มไหม น้ำที่อยู่ในสระนี่เป็นน้ำที่ออกมาจาก ชั้นหินอุ้มน้ำส่วนหนึ่ง แล้วก็ออกมาจาก น้ำผิวดินส่วนหนึ่ง น้ำผิวดินที่เนี่ยจะมีความเค็มทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เรา กับผมกับอาตมาเนี่ยก็จะ เดินลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปทดสอบว่าน้ำที่นี่เค็มไหมนะครับ ตามมาได้เลยครับ <coughs> น่าจะไม่ตก สังเกตได้เลยนะครับว่าน้ำเนี่ยจะเป็นสี ฟ้ามรกต ใสมาก น้ำก็ใช้ได้นะครับ ไม่เค็มมาก แต่ถ้าเป็นตรงกลางที่ออกมาจากสะดือน้ำเนี่ย น่าจะไม่เค็มเท่าไหร่ <laughs> จากที่เค็มมากนะครับ น้ำผิวดินที่นี่ จะมีความเค็ม มากๆเลย ดังนั้นวันนี้เราก็มาติดตาม ระบบธนาคารน้ำของเราที่นี่ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการทำ แท้งน้ำเพื่อนำน้ำเนี่ยไปใช้ในบริเวณทั้งวัดที่จะเลี้ยง ในการจัดงาน ฉลองอุโบสถของเราที่จะมีถึงในปีหน้านะครับ ดังนั้นวันนี้กับผมแล้วก็อาตมาก็ ขอ ให้ทุกคน ได้ร่วมกันช่วยกันนะครับ ที่จะ ทำธนาคารน้ำ เพราะว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำที่ยั่งยืนจริงๆ ในประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะภาคอีสานของเราเนี่ยมีชั้นหินอุ้มน้ำที่ตื้นมากอยู่ประมาณ 5-7 เมตรเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าเราช่วยกันปุ๊บเราก็จะเติมน้ำลงสู่ชั้นบาดาล อีสานเราก็จะเป็นอีสานเขียว ต่อไปในภายภาคหน้าเพื่อลูกหลานของเราทุกๆคน ในวันนี้กับผมอาตมาก็ ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ